ณ หมู่บ้านเล็กๆบนเชิงเขามีชายแก่คนหนึ่งชื่อว่า ลุงหวัง เขาอาศัยอยู่คนเดียวในบ้านไม้หลังใหญ่ที่เงียบสงบ ลุงหวังเคยมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่หลังจากภรรยาเสียชีวิตและลูกๆย้ายไปอยู่ในเมืองใหญ่ลุงหวังก็กลายเป็นคนโดดเดี่ยว ทุกวันลุงหวังนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง มองทุ่งนาและภูเขาที่ล้อมรอบหมู่บ้าน บางครั้งเขาก็ถอนหายใจด้วยความเหงา แม้ลุงหวังจะมีทรัพย์สินมากมาย แต่เงินทองเหล่านั้นกลับไม่สามารถซื้อความสุขหรือความอบอุ่นให้กับเขาได้ วันหนึ่งขณะที่ลุงหวังกำลังเดินเล่นในตลาด เขาได้ยินเสียงหัวเราะใสๆของหญิงสาวคนหนึ่งเธอชื่อว่ามะลิ หญิงสาววัยยี่สิบที่กำลังขายดอกไม้สดอยู่ในแผงเล็กๆ มะลิมีหน้าตาสวยรอยยิ้มสดใสและดูเป็นกันเอง ลุงหวังหยุดมองเธออยู่นานก่อนจะตัดสินใจเข้าไปซื้อดอกไม้จากเธอ
เอาดอกไม้นี่มัดหนึ่งเท่าไหร่จ๊ะ
มะลิยิ้มให้ลุงหวังและตอบอย่างร่าเริง สิบบาทค่ะ ลุงดอกไม้สดๆปลูกเองเลยนะคะ ลุงหวังยื่นเงินให้เธอเกินราคาหลายเท่า
ลุงให้หนูเพิ่มเอาไว้ช่วยครอบครัวนะ
มะลิเบิกตากว้างและตอบอย่างสุภาพ ลุงให้มากเกินไปแล้วค่ะ หนูรับไว้ไม่ได้
ไม่เป็นไรลูก ลุงอยากช่วยเห็นหนูทำงานขยันขันแข็งแล้วลุงชื่นใจ
ตั้งแต่วันนั้นลุงหวังก็เริ่มมาซื้อดอกไม้จากมะลิทุกวัน และทั้งสองเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นมะลิเองก็เริ่มรู้สึกว่าชายแก่ผู้นี้ไม่ได้มีแค่เงินทอง แต่ยังมีหัวใจที่อบอุ่นและเมตตาอีกด้วย หลังจากที่ลุงหวังและมะลิสนิทสนมกันมากขึ้น มะลิก็มักจะเล่าเรื่องชีวิตของเธอให้ลุงหวังฟัง เธอเป็นสาวน้อยจากครอบครัวยากจน มีพี่น้องหลายคนพ่อแม่ของเธอทำงานหนักเพื่อหาเงินส่งเสียลูกๆทุกคน มะลิเองต้องทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัว ลุงหวังฟังด้วยความสงสารและเห็นใจ เขารู้สึกอยากช่วยเหลือเธอมากขึ้น เพราะมะลิเป็นคนขยันอดทนและมีจิตใจดี วันหนึ่งขณะที่มะลิยกดอกไม้มาให้ถึงบ้าน ลุงหวังจึงตัดสินใจพูดเรื่องสำคัญ
มะลิ หนูเคยคิดอยากมีชีวิตที่สบายกว่านี้ไหม
มะลิยิ้มเศร้าๆและตอบว่า ใครๆก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นทั้งนั้นค่ะ ลุง แต่หนูไม่มีทางเลือกมากนักหนูต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน ลุงหวังเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ
ถ้าลุงบอกว่าจะช่วยหนูและครอบครัว หนูยินดีไหม
มะลิตกใจและถามกลับ ลุงหมายถึงอะไรคะ ลุงหวังยิ้มอ่อนๆแล้วอธิบาย
ลุงอยู่คนเดียวมานานแล้ว ลุงอยากให้หนูมาอยู่กับลุง ลุงจะดูแลหนูทุกอย่าง บ้าน รถ เงินทอง หนูไม่ต้องทำงานเหนื่อยอีกต่อไป และลุงจะช่วยพ่อแม่ของหนูด้วย
มะลิฟังแล้วนิ่งไปเธอรู้ว่าข้อเสนอของลุงหวังเหมือนจะเป็นทางออกที่ดี แต่เธอก็ลังเลเพราะไม่แน่ใจว่าควรตัดสินใจอย่างไร ลุงหวังพูดเสริม
ลุงไม่อยากให้หนูรู้สึกว่าลุงบังคับ หนูลองคิดดูนะ ไม่ว่าจะตัดสินใจยังไง ลุงก็จะช่วยหนูเท่าที่ทำได้
หลังจากวันนั้นมะลิกลับไปคิดอยู่หลายคืนเธอปรึกษาพ่อแม่ที่บ้านซึ่งแม่จะไม่อยากให้ลูกสาวไปอยู่กับชายแก่ แต่ก็เห็นความตั้งใจดีของลุงหวัง และอยากให้มะลิมีชีวิตที่ดีกว่า ไม่นานนักมะลิก็กลับมาหาลุงหวังพร้อมคำตอบ ลุงคะหนูตัดสินใจแล้วหนูยินดีจะมาอยู่กับลุงค่ะ แต่หนูขอให้ลุงสัญญาว่าจะไม่ทำให้ครอบครัวของหนูต้องลำบากอีก ลุงหวังยิ้มกว้างและตอบด้วยความดีใจ
ลุงสัญญาหนูจะไม่ต้องลำบากอีกต่อไปแล้ว
หลังจากมะลิตัดสินใจย้ายมาอยู่กับลุงหวัง ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ลุงหวังจัดห้องใหม่ให้มะลิในบ้านไม้หลังใหญ่ของเขา พร้อมซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่เธอชอบ ตั้งแต่เสื้อผ้าสวยๆ เครื่องประดับไปจนถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุกอย่าง มะลิรู้สึกเหมือนอยู่ในฝันบ้านที่เคยเงียบเหงาของลุงหวังกลับมีชีวิตชีวาขึ้น เธอจัดบ้านใหม่ให้ดูสดใสวางแจกันดอกไม้ในทุกมุมห้องและเปิดเพลงเบาๆขณะที่ทำอาหารให้ลุงหวัง ในตอนเช้ามะลิมักจะยืนรดน้ำต้นไม้ในสวนที่ลุงหวังจ้างคนมาจัดให้ใหม่ สวนเต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีสันที่เธอชอบ ขณะที่ลุงหวังนั่งจิบกาแฟและมองเธอด้วยรอยยิ้ม
มะลิ บ้านนี้เปลี่ยนไปเยอะตั้งแต่หนูมาอยู่ ลุงรู้สึกเหมือนมีชีวิตใหม่เลย
ลุงหวังพูดพร้อมยิ้มอย่างอ่อนโยน มะลิหัวเราะเบาๆและตอบกลับ หนูก็ดีใจที่ได้มาดูแลลุงค่ะ หนูจะทำให้บ้านนี้อบอุ่นขึ้น แต่ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น มะลิเริ่มพาลุงหวังออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านบ้าง เพราะเธอรู้ว่าลุงหวังมักอยู่บ้านจนแทบไม่ได้เจอโลกภายนอก ลุงเราไปเที่ยวตลาดน้ำกันไหมคะ หนูอยากให้ลุงได้ออกไปสูดอากาศและเจอผู้คนบ้าง ลุงหวังหัวเราะก่อนจะตอบ
ถ้าหนูอยากไปลุงก็ไปด้วยสิ
ในวันนั้นทั้งสองไปเที่ยวตลาดน้ำด้วยกัน ลุงหวังซื้อของที่มะลิชอบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขนมไทยหรือเสื้อผ้าใหม่ มะลิเองก็พยายามเลือกสิ่งที่ลุงหวังชอบเพื่อเอาใจเขา เมื่อกลับมาบ้านลุงหวังเริ่มสังเกตเห็นว่ามะลิมีความสำคัญต่อชีวิตเขามากขึ้น เขาเริ่มแต่งตัวให้ดูดีขึ้น หัดทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำและกลับมามีความกระตือรือร้นในชีวิตอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกันมะลิก็เริ่มเรียนรู้วิธีดูแลลุงหวังให้ดี เธอไม่เพียงแค่ใช้ชีวิตสุขสบาย แต่ยังใส่ใจในความสุขของลุงหวังด้วย เช่น เตรียมอาหารที่ลุงชอบจัดยาให้เขาและพูดคุยให้ลุงไม่รู้สึกเหงา ชีวิตใหม่ของทั้งคู่จึงเต็มไปด้วยความสดใสและความเข้าใจ แม้ช่องว่างระหว่างวัยจะต่างกัน แต่ความผูกพันที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นทำให้ทั้งสองเริ่มมองเห็นความสุขที่แท้จริงในชีวิตร่วมกัน แม้ว่าชีวิตของลุงหวังและมะลิจะดูเหมือนเต็มไปด้วยความสุข แต่ปัญหาบางอย่างก็เริ่มคืบคลานเข้ามา ความแตกต่างระหว่างวัยของทั้งสองเริ่มแสดงออกมาในเรื่องเล็กๆน้อยๆ มะลิเป็นคนที่รักการใช้ชีวิตสนุกสนาน เธอชอบไปเที่ยวและเจอผู้คนใหม่ๆในขณะที่ลุงพลเป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน ใช้ชีวิตเงียบๆและหลีกเลี่ยงการเดินทางไกล วันหนึ่งมะลิพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงน้อยใจ ลุงคะ หนูอยากไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆลุงไปด้วยกันไหมคะ ลุงหวังถอนหายใจและตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน
ลุงไม่ไหวหรอกลูก ลุงแก่แล้ว หนูไปเถอะ แต่ระวังตัวด้วย
มะลิรู้สึกผิดหวังแต่เธอก็ไม่อยากขัดใจลุงหวังจึงพยายามอดทนและเลื่อนแผนไป อย่างไรก็ตามความรู้สึกอยากใช้ชีวิตแบบคนหนุ่มสาวยังคงอยู่ในใจเธอ อีกเรื่องที่กลายเป็นปัญหาคือความฟุ่มเฟือยของมะลิ เธอเริ่มใช้เงินที่ลุงหวังให้ไปกับเสื้อผ้าหรูหราและของตกแต่งบ้าน จนบางครั้งลุงหวังอดที่จะเตือนไม่ได้
มะลิหนูใช้เงินไปของพวกนี้เยอะไปหรือเปล่า ลุงไม่อยากให้หนูฟุ่มเฟือยเกินจำเป็น
มะลิรู้สึกน้อยใจและตอบกลับ ลุงก็มีเงินเยอะหนูไม่ได้ทำให้ลุงลำบากนี่ค่ะ หนูแค่อยากให้ชีวิตเราดูดีขึ้น ลุงหวังถอนหายใจแต่ก็เลือกที่จะไม่พูดอะไรต่อเพราะเขาไม่อยากทำให้มะลิรู้สึกไม่สบายใจ ไม่นานนักความไม่เข้าใจกันเริ่มส่งผลต่อความสัมพันธ์ของทั้งสอง มะลิเริ่มเก็บตัวเงียบมากขึ้นขณะที่ลุงหวังเองก็เริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวอีกครั้ง วันหนึ่งลุงหวังจึงเรียกมะลิมาพูดคุย
มะลิลุงรู้ว่าหนูอาจจะเบื่อชีวิตแบบนี้ ลุงไม่อยากบังคับหนูเลย แต่ลุงอยากรู้ว่าหนูยังมีความสุขอยู่ไหม
มะลินิ่งไปสักพักก่อนตอบเสียงเบาๆ ลุง หนูยังรักและเคารพลุงมากนะคะ แต่บางทีหนูก็รู้สึกว่าตัวเองอยากมีอิสระบ้าง ลุงหวังฟังแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น
ถ้าหนูอยากมีอิสระ ลุงจะไม่รั้งหนูไว้เลย ลุงอยากให้หนูมีความสุขที่สุด
คำพูดของลุงหวังทำให้มะลิรู้สึกตื้นตัน เธอเริ่มคิดได้ว่าความรักของลุงหวังไม่ใช่แค่เรื่องของการให้เงินหรือความสะดวกสบาย แต่คือความจริงใจและความเสียสละ หลังจากการพูดคุยครั้งนั้นมะลิเริ่มปรับตัวเธอพยายามลดการใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยและหาเวลามอบความใส่ใจให้ลุงหวังมากขึ้น ขณะที่ลุงหวังเองก็พยายามเปิดใจและทำตามคำขอเล็กๆน้อยๆของมะลิ เช่นการออกไปเที่ยวหรือทำกิจกรรมใหม่ๆความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงเริ่มกลับมามั่นคงอีกครั้ง แม้จะมีความแตกต่างแต่ทั้งสองก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันมากขึ้น เพราะความรักที่แท้จริงนั้นไม่ใช่แค่การให้ แต่คือการปรับตัวและเดินไปด้วยกัน หลังจากผ่านอุปสรรคและความเข้าใจผิดต่างๆลุงหวังและมะลิก็เริ่มหาวิธีสร้างสมดุลในชีวิตคู่ มะลิเรียนรู้ที่จะชื่นชมความเรียบง่ายและอบอุ่นในวิถีชีวิตของลุงหวัง ขณะที่ลุงหวังเองก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับความต้องการและความกระตือรือร้นของมะลิ วันหนึ่งมะลิชวนลุงหวังมาปลูกต้นไม้ในสวนหลังบ้าน เธอบอกว่าอยากสร้างพื้นที่เล็กๆที่ทั้งสองช่วยกันดูแล ลุงคะ หนูคิดว่าต้นไม้เหมือนกับความสัมพันธ์ของเรา ถ้าเราดูแลมันดีๆ มันก็จะเติบโตแข็งแรงและสวยงาม มะลิพูดขณะที่กำลังปลูกต้นไม้ต้นเล็ก ลุงหวังยิ้มและตอบกลับ
ใช่เลยลูก ต้นไม้ต้องการเวลาและความใส่ใจ เหมือนที่ลุงต้องเรียนรู้ที่จะใส่ใจหนู และหนูก็ต้องเข้าใจลุง
ในช่วงเย็นวันเดียวกัน มะลินำอัลบั้มภาพเล่มหนึ่งมาวางบนโต๊ะ เธอเปิดดูรูปเก่าๆของลุงหวังและครอบครัวพร้อมถามว่า ลุงคิดถึงชีวิตเมื่อก่อนบ้างไหมคะ ลุงหวังถอนหายใจเบาๆและตอบว่า
ลุงคิดถึงเหมือนกัน แต่ตอนนี้ลุงมีหนูอยู่ด้วย ลุงไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกแล้ว
มะลิฟังแล้วน้ำตาคลอเธอจับมือของลุงหวังและพูดด้วยความจริงใจ ลุงหนูขอบคุณที่ลุงมอบโอกาสให้หนู หนูอาจไม่ได้ดีพร้อมทุกอย่างแต่หนูสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างลุงตลอดไป วันเวลาผ่านไปมะลิเริ่มช่วยลุงหวังจัดการเรื่องทรัพย์สินและงานต่างๆในบ้าน เธอแบ่งเงินบางส่วนไปช่วยเหลือครอบครัวและทำบุญเพื่อแสดงความกตัญญู ลุงหวังมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของมะลิด้วยความภูมิใจ
มะลิ หนูรู้ไหมว่าลุงไม่ได้ต้องการอะไรเลย นอกจากเห็นหนูมีความสุขและเป็นคนดี
มะลิยิ้มพร้อมตอบกลับ และหนูก็มีความสุขมากที่ได้ดูแลลุงค่ะ บทเรียนจากชีวิตคู่ของลุงหวังและมะลิทำให้ทั้งสองเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้มาจากเงินทองหรือสิ่งของ แต่เกิดจากความรักความเข้าใจและการเสียสละเพื่อกันและกัน ในวันหนึ่งที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ลุงหวังนั่งมองสวนที่ทั้งสองช่วยกันปลูก ขณะที่มะลิเดินมานั่งข้างๆเธอพูดขึ้นว่า ลุงค่ะต้นไม้ของเรากำลังโตแล้วค่ะ เหมือนความรักของเราที่เติบโตขึ้นทุกวัน
ใช่เลยมะลิ ลุงดีใจที่มีหนูอยู่ข้างๆ ขอบคุณที่ทำให้ชีวิตลุงกลับมามีความหมายอีกครั้ง
ทั้งสองนั่งมองสวนด้วยกันในความเงียบสงบ และในหัวใจเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ได้เกิดจากสิ่งที่พวกเขามี แต่อยู่ที่พวกเขาได้สร้างร่วมกัน หลังจากวันนั้นชีวิตของลุงหวังและมะลิก็เต็มไปด้วยความสงบและความสุขที่แท้จริง ทั้งสองช่วยกันสร้างสิ่งใหม่ๆที่มีคุณค่าทั้งในบ้านและในชีวิตของพวกเขาเอง ในวันหนึ่งลุงหวังตัดสินใจจัดงานเลี้ยงเล็กๆเพื่อขอบคุณมะลิที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขา เขาเชิญเพื่อนบ้านและครอบครัวของมะลิมาร่วมงาน ทุกคนต่างชื่นชมในความเอื้อเฟื้อของลุงหวัง และยินดีที่มะลิได้พบความสุขในชีวิตคู่ ในงานนั้นลุงหวังลุกขึ้นกล่าวคำพูดที่ทำให้ทุกคนในงานประทับใจ
ผมเคยคิดว่าความสุขของผมอยู่ที่เงินทองและทรัพย์สิน แต่เมื่อได้เจอมะลิ ผมถึงเข้าใจว่าความสุขจริงๆ คือการมีคนที่เข้าใจอยู่เคียงข้าง และช่วยกันสร้างความหมายให้กับชีวิต
มะลิน้ำตาคลอเมื่อได้ยินคำพูดของลุงหวัง เธอกล่าวตอบด้วยความซาบซึ้ง ลุงคะ หนูเองก็ขอบคุณลุงมากๆที่ให้โอกาสหนูหนูจะใช้ชีวิตนี้เพื่อดูแลลุงและสร้างสิ่งดีๆไปด้วยกันค่ะ เวลาผ่านไปหลายปีมะลิและลุงหวังยังคงดูแลกันและกันอย่างดี แม้ลุงหวังจะเริ่มแก่ตัวลงและสุขภาพไม่แข็งแรงเหมือนเดิม แต่มะลิกลับยิ่งใส่ใจดูแลเขามากขึ้น เธอเตรียมอาหารที่เขาชอบจัดยาให้ตามเวลาและพาเขาไปเดินเล่นในสวนทุกเย็น ลุงหวังเองก็มักจะบอกเล่าเรื่องราวในอดีตให้มะลิฟัง ทั้งสองหัวเราะและพูดคุยกันเหมือนวันแรกที่พบกัน
มะลิ ลุงไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตที่เหลือของลุงจะมีความสุขได้มากขนาดนี้
มะลิยิ้มและจับมือของลุงหวัง ลุงขาเราสร้างความสุขนี้ด้วยกันนะคะ ชีวิตของลุงหวังและมะลิได้กลายเป็นบทเรียนให้กับคนในหมู่บ้าน ทุกคนเริ่มเข้าใจว่า ความรักไม่จำกัดด้วยวัยหรือฐานะ แต่มันเกิดจากความจริงใจ ความเข้าใจและการเสียสละเพื่อกันและกัน สวนหลังบ้านที่ทั้งสองช่วยกันปลูกกลายเป็นสถานที่ที่สวยงามและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ของพวกเขาที่เติบโตมั่นคงและงดงามไปพร้อมกับเวลา ในยามเย็นวันหนึ่งมะลิและลุงหวังนั่งมองพระอาทิตย์ตกด้วยกันอีกครั้ง พร้อมหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขที่แท้จริง ซึ่งจะคงอยู่ตลอดไป